แล้วตกลง9พฤศจิกาไอ้9ธันวาใช่ไหม
9 ธันวา
งานคอนเสิร์ตของวงแม่น้ำครบรอบ33ปีนะครับผมฝากด้วยแล้วกันผมก็จะไปด้วยนะฮะวันนั้นวันที่9ธันวานะฮะกี่โมงครับกี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่บ่ายละ
อ๋อแต่บ่ายเลย
บ่ายหมายถึงว่าไปรวมตัวกันแต่ดนตรีก็เล่นตอนแดดร่มลมตกนี่แหละ
เสียตังค์ไหม
เสียสิ
เท่าไหร่ครับ
300 300เอง
ได้ครับไม่แพงนะไม่แพง
200มั้ง300นี่เสื้อ
อย่างน้อยดร.กรไปคนหนึ่งละ ใช่ไหม
น่าจะต้องไปนะ
ดร.กรนะ
ขนาดนี้แล้วอันนี้มาชวนถึงบ้านแล้วถ้าไม่ไปก็จะเกินไปแล้วมั้ง
ไปช่วยอุดหนุนบัตรหน่อยนะครับ ส่งดวงใจ นี้ให้เพื่อนถ้าหากความหลังมีเคยเลือนหลุดสลาย ภาพรอยยิ้มและความกล้า มาปลุกเรา การต่อสู้ อยู่หนไหน ความมั่นใจยังไม่คลาย มีเคยแนงนาย หนทางแห่งธรรม อยู่ต่างแดนแสนไกลห่างสุดขอบฟ้าเห็นลางห่างสุดจะยาง ให้คำนึงถึงใจเจ้าตามภูเขาและทะเล จะเรกวางไปอย่างไรวอนให้จำมั่นใจจงทำก้าวไปให้ถึง เรา และเธออยู่ไกลแสนไกลกัน ความผูกพันเหมือนดังว่าติดตรึง ใจ เจ้าลอยคล้อยตามสายลมตึง บอกคิดถึงฟ้าโหรำพึงกับใบไม้ เราและเธอ อยู่ไกลแสนไกลกัน ความผูกพันเหมือนดังว่าติดตรึง ใจ เจ้าลอยคอยตามสายลมตึง ก็คิดถึงเฝ้ารำพึงกับใบไม้ ฝากบทเพลงนี้ให้เพื่อนได้ยินแล้วเหมือนการเยือนสื่อความหมาย เกี่ยวดวงใจ ร้อยให้มันอยู่ที่ไหน ไม่สำคัญชีวิตนั้นดังพืชพันธุ์แห่งเสรี งอกงามเต็มที่ ใต้ดวงตะวัน ใต้ดวงตะวัน ขอบคุณนะครับ